อันนี้เหมิดพรรษาหน้าฝนสิ้น กฐินทานสิได้แห่ ฮีตพ่อแม่แต่ปู่เฒ่า พาเฮาสร้างแต่งกุศล ถือว่าเป็นบุญล้น ผลอังโฮมผลา อานิสงส์ได้แห่ทาน เอ่ยกันไปพันตื้อ เพิ่นหากถือโบราณเขา อีสานเฮาบ่เคยลาย ฮีต 12 คองปีปาย ได้แห่กองกฐินตั้ง โฮมกันสร้างซอยงาน เฮ็ดในการเท่านั้น กำหนดทานเพียงเดือนเดียว เพิ่นหยุดเที่ยวในพรรษา พระสิลีลาได้ แม่นผู้ใดศรัทธามั่น กฐินทานเจ้าภาพใหญ่ ผลหากหลายเกินสิเว้า จนพาเข้าสู่นิพพานพู้นแหล้ว บัดนี้จับชาดกยกแก่ท่าน นิทานต่อพอมองเห็น สาธกเป็นปองทาง วางสิดำเนินบัน พอแต่พรรษามุม ความนิยมสมัยเก่า เฮ็ดบุญก่อนสิขึ้นเล้า พระคุณเจ้าไปสั่งสอน ญาติโยมไหลหลั่งทอน สะออนอังศรัทธาสาย ธูปเทียนไปบูชา ค่าพระคุณมากุนเกื้อ ชาวบ้านเหนือชาวบ้านใต้ ไผมันซอยกันแต่ง นิมนต์พระมาแสดง แสงพระธรรมคำพระเจ้า เอาตนเข้าฮ่มโพธิ์ ลมหนาววนคนอาวโอ โตเจ้าเผาฟืนผิง เย็นทั่วคิงเหมันตา ยังส่องหาอารามกว้าง ปัญหาขวางบ่ทันแก้ กระแสธรรมยังล้ำค่า ได้ฟังเพิ่นเทศนา มีปัญญาซอยกุ้ม คือสุมไม้ไล่หนาว โยมชาววัดหางดงฟ้าว คาวมอบุญกฐิน ซอยกันศีลฟืนไฟ ไว้ใส่บุญพวมจอ หลวงตารอวันมื้อ ถือคัมภีร์เอามาท่อง ตามทำนองเทศน์พื้น คืนเช้าเหล่ามนต์ บ้านใกล้กันเคยได้สน มามนต์พองานกฐิน อยากได้ยินเทศน์หลวงตาให้เพิ่งบารมีบ้าง ย้านแต่หมางไมตรียื่น บ่คืนคำต้องจำอ่าน รับเอาขันดอกไม้ เทิงใจเต้นคิดบ่เซา เทศน์บ่เป็นสิให้เว้า คราวนี้แม่นงานหนัก มาตั้งหลักหาคัมภีร์ ย้านบ่ดีสมคำเว้า เณรแก้วเอาใจค้น ขนตำราออกมาซอย เป็นผู้คอยจารจ้ำ เขียนคำแต้มใส่ลาน เว้ามาฮอดบ่อนบั้นสำคัญ เบิ่งซอมนิสัย ถึงจิตใจไทยอีสาน แม่นเปลี่ยนการบ่ผันปีน มวลทรัพย์สินปัญญาล้น ด้วยผลธรรมที่ค้ำส่ง มีพระสงฆ์เป็นผู้เค้า ชาวบ้านเป็นผู้รอง พุทธศาสตร์เปรียบดังจ้อง หม่องเซาฮ่มต้นโพธิ์สี คุณความดียังคงถือ ซื่อตรงบ่โง่เลี้ยว นิสัยเดียวคือใจแท้ บ่แปรทางม้างของเก่า ฮีตคองคาวเก่ากี้ ยังมีสร้างอยู่สุยาม วัดวายังซอยค้ำ นำส่งดำรงศีล ยังเฮ็ดกินเฮ็ดทาน หว่านโปยบ่โรยลา ยังศรัทธาเสมอต้น กุศลห้อยห้อยคุณค่า ศาสนาบ่เสื่อมสิ้น ในดินด้าวแห่งผญา เว้าไปเกินย้านเพิ่นซา นิทานว่าไปถึงไส เขียนใส่ใจเติมผญาให้ค่ามองได้สองด้าน ฮู้จักทานย้อนสงฆ์ซี้ คุณความดีพระสงฆ์เอ่ย ตู้ธรรมเขยออกอ้าง ให้ทางเจ้าซื่นกุศล โปรดญาติโยมผู้สน ค้นว่าตำราสอน ถือเป็นพรประเสริฐหลาย ตอบค่าใจให้เทียมเท่า คันบ่เอาคัมภีร์แจ้ง แถลงความให้เห็นบ่อน ยกคำสอนบ่ได้ ไผสิฮู้เฮ็ดบุญ เทิงเป็นการกระตุ้นพลังหมู่สามัคคี ได้เป็นศรีมงคลทาน ย้อนอ่านธรรมให้เห็นแจ้ง เพิ่นจั่งแฝงไว้ในบั้น ในงานบุญมีเทศน์ตื่ม เพื่อให้ซึมซับไว้ หลายหน่อยส่วนสิดี เว้ามาฮอดบ่อนนี้ ถึงวันที่กำหนดการ หลวงพ่อขานหาเณร บักเอนเอ้ย ไปไสท้าว หนทางยาวเวลาเยิน เพิ่นการโดนบ่ทันเพิ่น ฟ้าวๆ เดินสิไปซ้า ศรัทธาเฒ่าสินั่งรอ เวลาสายพวมจาวจ้อ ย้านหลวงพ่อบ่ทันฉัน ต้องไปทานอาหารเพล โยมเพิ่นเป็นคนแจ้ง ฟ้าวจัดแจงขึ้นมา ออกอารามเณรเป็นหมู่ ขึ้นสู่ม้าบักกะจ้อน บ่ทันฮ้อนกะด่วนถึง เสียงคนอึ้งคะนึงเอิ้น ไปมนต์เพิ่นขึ้นศาลา ศรัทธาสาธุชนรอ อังออสนามถ่า จัดแจงอาสนะให้ แต่งถวายนั่งพักผ่อน เซามีแฮงสาก่อน พักหายฮ้อนอ่อนล้า สาแล้วจั่งแสดง พิธีการพร้อมแล้วแจ้ง เวลาแห่งกำหนดมา มนต์หลวงตาขึ้นอาสน์ธรรม เทศน์ตามคัมภีร์อ้าง ทักขิณาวิภังค์เว้า พระสูตรเอายกมาเอ่ย เขยไขอานิสงส์แจ้ง แสดงเรื่องแต่บ่อนจริง ญาติโยมฟังนั่งนิ่ง ใจน้อมดิ่งกระแสธรรม อิ่มเอมนำใจคาถา บ่แข่งจากความเว้า เณรแก้วเล่าสังเกตฮู้ บางคนดูมิดอิ่มซิม บางคนซิมหมากเคี้ยว ตาเหลียวจ้องพองซ้อม มีแต่ผู้เฒ่าล้อม ต้อมกุมผมสีขาว บางพ่องเอาหมากพลูเป็นหมู่กันพันเกี่ยว บางพ่องเหลียวตาจ้องมององค์เพิ่นหลวงพ่อ หลังงองอเอาศอกเท้า เทิงหาวง่วงห่วงนอน ตาสะออนเพิ่นบ่ค้าน ยังคงมั่นในการบุญ นับเป็นทุนบัดภายหลัง แม่นนั่งโดนกะทนฮ้อน บั้นอ่อนซ้อนในตอนนี้ เสียงบ่มีเว้าแข่ง พระแสดงโยมบ่ต้าน บ่หาญเว้าขวมพระธรรม เคารพสงฆ์คงคู่ค้ำ ตั้งใจลำบ่เหงานอน มีบางตอนโตงอ เพราะว่าสังขารเบี้ยว เณรแก้วเหลียวปีดาลำ บุญโยมทำสังมีค่าแท้หนอ ฮักศรัทธาผู้เฒ่า คงภูมิเข้าหอมควร พอแต่จบกัณฑ์ถ้วนกระบวนเทศน์ขอดคาถา ให้ยถาสัพพีแม่นเทศน์ดีกะโยมยอง บ่ละบวนบ่ขัดข้อง เห็นครรลองได้แบบอย่าง เสียงฆ้องดังสนั่นก้อง ยุติหม่องกล่าวคาถา ศรัทธายอกันตั้ง ออ่างแนวถวาย อุทิศให้สังฆทาน หว่านบุญในนาเยี่ยม ต่างกะใจใสเหลี่ยม เทียมปันเห็นแก้วสูงค่า เพิ่มปสาทะขึ้น ใจซื่นอิ่มพระธรรม จากนั้นยอข้าวน้ำพร้อมพร่ำถวายเพล ยกประเคนอาหารกะแม่นทานอีกครั้ง เปตานังอุทิศให้ญาติผู้ตายคืนบ้านเก่า เพิ่มส่วนบุญแจกข้าวให้บุญเจ้าแผ่กระจาย สรรพสัตว์ทางค่ายน้อยใหญ่เคยมีเวร แผ่ให้เย็นซุ่มเลิง ทั่วเถิงได้สุขล้น เทพเบื้องบนเบื้องใต้ว่าไปเบิดสุบ่อน ผีอยู่ดอนดงบ้านกะทานให้ดังกัน พิธีการภาคเช้าเสร็จหลังกล่าวถวายเพล เณรกับหลวงตาฉันอิ่มสำราญก็เลยเว้า ลาญาติโยมคนเฒ่าออกเดินทางกลับวัดเก่า ศรัทธาฟ้าวแต่งส่วนม้วนของเครื่องคากัน หลายสิ่งอันพันร้อยห้อยแต่งเทิงหลังอาน พันเสือกปอสองทางระหว่างโตของม้า จักใส่บุ้งใส่กะซ้า ขนมาจนแน่นอั่ง เต็มหม่องนั่งจั่วน้อย ตายแล้วข้อยเฮ็ดจั่งใด ยังของอันสุดท้ายกะทอใส่บรรจุเกลือ บอกว่าเหลือให้เณรแบกเอาเถาะเด้อเจ้า ทางฝ่ายหลวงตาเฒ่าสงสารลาวโตบ่ใหญ่ เดี๋ยวย่างไปจั่งส่วน สมควรหม่องสิเปลี่ยนกัน พอจัดการแล้วจั่งซั้น เดินทางผ่านสัญจร ให้เณรคอนกะทอเกลือ หลวงพ่อเมือเทิงหลังม้า วาสนาของเณรแก้วยามนี้แววสังมาต่ำ ย่างนำม้าบักกะจร เทิงฮ้อนหุ่มพะโล อันนี้แล้วเณรน้อยคิดในใจ โอ้ บุญโตลื่นทวีนัก บุญสังเข้มกะใจคัก ซากว่าโตเป็นเณรเตี้ย ผู้อ่านเอ๋ย แนวว่าเสือเคยฮ้าย โตลายๆ ไผสิเซื่อ เสือสิบ่กินเนื้อ เพียงเบื่อเก้งกล่อมให้หลง คิดอยากปลงกะทอเลื่อย อิดล้าเมื่อยนานโดน บ่หลุโตนหนอหลวงตา รถบ่พาเซาฮ้อน ข้ามหลายดอนจนหิวน้ำ ลาวบ่ถามพอกะน้อย ขาเริ่มลอยถกบ่ก้าว เซเท้าย่างบ่ทัน หลวงพ่อหันเห็นน้อย ทรงสำออยบัดยามย่างแท้หนอ ทางบ่ไกลยาวเยิน ลองเอิ้นเป็นห่วงนำ เมื่อยบ่เณร กินบ่น้ำ จ้ำจักหน่อยอีกเดี๋ยวเดียว ถือว่าเที่ยวทางบุญ อย่าสิสูญเด้อท้าว อดทนเอาอีกกัน บ่ทันนานกะถึงที่ พ้นป่าไม้หม่องนี้ บ่โดนดีได้พักเซา อีกจักคราวเข้าหมู่บ้าน อดสาหลานให้เจ้าคอย พ้นโนนหนาป่าอ้อย กะทอน้อยจั่งค่อยปลง สมพอลงบ่มาส่วน หม่องสมควรบ่มาเปลี่ยน สมองคิดวนเวียน สิเขียนลายตื่มแต้ม ให้แนมเล่เบิ่งก่อนนา ย้อนความคิดอ่อนล้าสูนจนว่าลืมคาว เณรสิเอาปัญญาหลอกตาสมเล่าให้ หาอุบายหยอกผู้เฒ่าสำพางเฮาได้พักผ่อนเบิ่งกันนา บ่โดนก่อนสิเข้าบ้าน เทิงขี้คร้านกะพองกัน พอแต่คิดจั่งซั้น หันหัวซบกะทอเกลือ ตอนนี้เสือหัวดีนอน อ่อยตอนสิกินเนื้อ ทำท่าเฟียหลับตาม้อย หาวว้อยๆ หัวพิงใส่ ย่างแบกไปโกนพร้อม แล้วซ้อมท่าท่าที มาสิดีปานนั้น หลวงพ่อท่านก็สงสัย ปานคนตายเทิงเสียงกรน ห้วยแม่นคนมันเกินแท้ แน่เบิ่งจั่วสำบายล้น พอปานคนมีโชค บัดมาทก เฮาผัดจุกทั่วล่าง คิงสิฮ้างกระดูกงอ หลวงพ่องึดกะด้อ ถามบ่เมื่อยหรือเณร มาเป็นตาสำบาย ย่างไปเทิงหลับพร้อม เณรว่าซ้อมดูแล้ว แนวของดีไผสิบอก ย่างหยอกเล่นเย็นจ้อย อารมณ์ซ้อยม่วนทวี หาบแล้วย่างจั่งซี้ แม่นดีคักบ่หนักหนา ปานหาบซาบักนุ่นเบา เลยย่างเซาคิงพร้อม หลานนี่ซ้อมเข้าทีฮ้าย หนทางไกลบ่ไหวหวั่น ย่างเท่าใดกำลังกัน สำบายหลานจนง่วง พันมาท้วงว่ากรน สมองคิดจิตซน หลวงพ่อกลความสงสัย สิเป็นไปได้อยู่หรือ ยังจื่อตอนกินน่อง หลวงพ่อตรองตามนิ่ง หรือสิจริงคือเณรว่า ห้วย พ่อลองเบิ่งแน่นา มาเปลี่ยนกันสันน้อย โตข่อยสิแบกทอ ซังมาย่างจุกกะดอ พ่อโลดนายเทิงหิวนอน ย้านว่าตอนเจ้าของหลับสิตกอ่านหลังม้า แล้วลงมาหลังกะจอนให้เณรสอนบอกท่า บ่ถือว่าเอาเปรียบท้าว ไวฟ้าวแบกใส่หลัง ลองเบิ่งกันจักตั้ง ออกย่างแบกกะทอเกลือ มันสิเหลือหรือศรัทธา ปันบ่าขนหาบช้าง ย้อนกำลังมีน้อย ถอยขาหลังยั้งบ่เที่ยง เซเอียงขวาเอียงซ้าย มือป้ายขั่วใส่ลม คาดลาดโจมจนหลังโค้ง เกือบแม่นลงก้นขี้ทั่ง หลงแบกเอาอย่างจัง เกือบหงายหลังเห็นขี้ฝ้า ขาขึ้นฟ้าด่าตะเว็น พอขึ้นมาแล้วแสเค้น เณรได้ท่าหาทางหนี หลอกทำทีขี่บ่เป็น ฮ้องว่าเวรน้อนี่ ดึงเชือกตีสีข้าง พองเหลียวหลังเทิงฮ้องใส่ อย่าฟ้าวไป ถ้าพ่อเฒ่า ทางปากเว้าบ่อวยหลัง หลวงพ่อปงกะทอตั้ง ย้านได้ย่างกูกนำหลัง ฮ้องเสียงดังถ้าแน่เณร ได้แซงเวรอีกทีแล้ว หลงคำแมวเสียปลาปิ้ง หลงคำลิงเสียกล้วยป่า ห่ามึงเอ๋ย หลงปากป้อน พออยากฟ้อนใส่โพน เจ็บในจิตคิดบ่พ้น ในใจมนดอกเคืองหลาน สังเป็นพาลบ่ยอมหยุด หน้าบูดงอแนมก้น หลายที่โดนมันต้ม จั่งแม่นสมน้ำหน้าแก เอาละแหมสิฝากไว้ ภายหน้าบัดหาเฮา ทอเกลือหนักหาบบ่ก้าว สิเอาเสี่ยงบ่เปียงโต ใส่เขาโง่มาเอา บัดหาเฮาไปถึงพุ้น ในใจสูนบ่เซาสิ้น ย่างนำดินพองเทิงจม เหื่อจนโซมทั่วร่าง นำทางฮ้อนคิดบ่เซา ยามเหื่อไหลเข้าใจท้าว เฮาเป็นฝ่ายบ่สงสาร ทรมานหลานย่างโดน บ่อาจทนความล้า คิดไปมาเห็นใจเจ้า เลยเซาขมก้มหน้าย่าง เซาคิดหมางต่อน้อย เป็นนำข่อยนี่บ่คือ บ่ติเณรว่าขี้ดื้อ โตคือฝ่ายทำเกิน ให้เณรเดินเฮาสำบาย เณรใส่กำนำล่าง คิดแล้ววางบ่ใจกิน ขอกันกินเฮาเฮ็ดก่อน ได้แฮงตอนบ่ายฮ้อน สะออนน้อยบ่คิดสูน พอแต่ไปฮอดพุ้น เณรกะกล่าวคำผิด ขออภัยบ่ได้มีใจคิด ต่อก่อนพอดี พ่อสิตีผมบ่เคียด อย่าเกลียดผมขอไว้ก่อน ตอนผมเมื่อยอากาศฮ้อน กะเลยย้อนเฮ็ดคืนซั้นดอก หลวงพ่อธรรมทรงขึ้น เว้าว่ามึนเจ้าเป็นต่าง เบาเสียงว่าบ่ได้ซัง กะซ่างมันเถาะน้อย ตัวข่อยบ่ซา ว่าแล้วสั่งให้โยมขึ้นมา บอกเขาว่ากระทอเกลือ มันหากเหลือแฮงเข็น ไปซอยเณรเอามาไว้ นิทานไขมาเพียงนี้ คติมีหม่องใดแน่ ให้พ่อแม่ผู้อ่านเรื่อง ประเทืองเพิ่มเติมผู้ฟังอีกเด้อ เป็นผู้ใหญ่ต้องใจตั้ง หวังต่อแต่สงสาร เมตตาทานหัวใจเด็ก เฉกว่าเป็นคนน้อย อย่าได้คอยหาญเว้า เอาคำขมขึ้นป้อยด่าผู้ใหญ่เอ๋ย ใส่วาจาอินอ้อย สำนวนถ้อยเพราะหู ประสาทพรสอนความฮู้ เป็นหมู่บัดยามเหงา ราคาเขาให้เกินคน เทื่อผลพายพุ้น ความอาดูรคือบุตรแท้ บ่แลเห็นเป็นแนวอื่น ผลสิคืนบัดเทื่อหน้า เวลาเจ้าผ่านไว เผชิญดีมีเรื่องฮ้าย บัดยามใหญ่ฮู้จักความ ไผสิกวมไม่ทำผิด ทุจริตบ่มีได้ ไหวโตไวไขโตมม คมมีหินสิ้นความห่วง พ่อแม่เบากะใจส่วง ครูอิ่มส่วงตอนต้น เขาคงมั่นต่อดี จบนิทานเท่านี้ สิมีต่อให้ตามติด สอนจริตเสริมปัญญา ให้ข้ามีแนวส่วน บทสมควรบั้นท้าย อ่านต่อไปอีกจักเรื่อง เหลืองเอ้ยเหลืองสีขมิ้น ขอให้ปิ้นหน้าต่อไปเบิ่งแน่นา